สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเจ้า Mist นะครับเรามาดูกันว่าเจ้า Mist จะจัดการบ้านของเราได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการสร้างการป้องกันบ้านอย่างดีถี่ถ้วนแล้วเราก็จะเอาคนไปอยู่ในบ้านแล้วดูซิว่าบันนี่หรือชายเกิลจะสร้างบ้านที่สามารถป้องกันเจ้า Mist ได้ดีกว่ากันถ้าเชียร์บันนี่กดหนึ่ง
ส่วนถ้าเชียร์ชายเกิลกด2
โอ้ดูก่อนว่าเจ้า Mist ทำอะไรได้บ้างนะครับบันนี่จะเข้าควบคุมเจ้า Mist ก่อนปึ๊บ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 อย่างแรกเลยเจ้า Mist สามารถที่จะ
โอ้
คำรามได้
เฮ้ยหน้าตาอย่างหลอนน่ะ
อย่างที่สองเจ้า Mist สามารถยิงอ้วกออกมาได้
โอ้โอ้ ยิงระยะประชิด อันนี้เป็น
อย่างที่สามเจ้า Mist สามารถที่จะร้องได้ อย่างที่สี่เจ้า Mist สามารถที่จะ ใช้กรงเล็บได้
โอ้ย ตบ เออ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวมาดูบ้านบันนี่ดีกว่าหลังแรกบันนี่จะสร้างดูซิว่า จะสามารถป้องกันเจ้า Mist ได้หรือเปล่านี่บันนี่จะสร้างบ้านหลังจากนั้นบันนี่ก็จะ ทำกำแพงกั้นเจ้า Mist โอ้ยติดเจ้า Mist นี่กำแพงล้อมรอบ ล้อมรอบไปเลย
ว้าว
ล้อมรอบไปเลย
หนาแน่นขนาดนี้ดูท่าจะเอาอยู่นะ
อยู่ไหม
ก็ดูน่าจะรอดอยู่เพราะกำแพงหนามากเลยน่ะ
โอเคเดี๋ยวมาดูกัน รอดแน่นอน
โอ้ พื้นที่กว้างมากบ้านหลังนี้
ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ตรงนี้เป็นกำแพงอีกอันหนึ่งเรียบร้อย
โอ้ปิดมิดสนิทเลย
แล้วเราก็จะเสกด็อกเตอร์ไว้ในบ้าน
ตอนนี้ชายก็รับบทเป็นกล้องแล้วนะทุกคน เราจะมาดูกันว่าตอนนี้ด็อกเตอร์อยู่ส่วนไหนของบ้าน โอเคด็อกเตอร์ได้อยู่กลางบ้านแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเจ้า Mist สามารถจัดการบ้านของบันนี่หลังนี้ได้หรือเปล่า
เย้บันนี่อยู่บนหลังคาตอนนี้ทุกคน โอ้จะมิดนิ่งมากตอนนี้
ใช่ มันยังไม่รู้โอ้เริ่มแล้ว
โอ้ เรียบร้อยด็อกเตอร์บันนี่ ด็อกเตอร์ซีแงแกตั้งแต่
ตั้งแต่เริ่มแฮะ
วินาทีแรกเลยไม่เป็นไรเราเสกด็อกเตอร์ขึ้นมาใหม่ดูที่เจ้า Mist จะทำอะไรได้บ้าง อุ๊ย
เออฉัน
เจ้ามิดตี
ก็ว่าตอนนี้เจ้า Mist มันมาโฟกัสที่ฉันน่ะ มันเดินตามฉันมา
โอเค โอ้เจ้า Mist จะทำอะไร
เอ้าแต่มันเข้าบ้านไม่ได้นะบันนี่
ป้องกันเจ้า Mist ได้จริงด้วย
โอ้ <laughs> กำแพงนี้แบบว่าหนาแน่นมาก
อย่างเจ๋ง
เข้าไม่ได้ตั้งแต่กำแพงเลยแฮะ
คำรามระยะไกลด็อกเตอร์บันนี่ซิงแงแกอีกแล้วนะชายเกิล
<laughs> จริงด้วยน่ะแม้ว่าไม่เอ้ยเอ้ยโอ้โอ้ โอ้โอ บ้านสั่นไหวเล็กน้อยแต่ว่าโอ้เขาถึงแล้วนะพลังมัน
โอ้
โอ้โว้วกรงเล็บของมันเมื่อมันเริ่มใช้กรงเล็บเท่านั้นแหละ
โอ้
บ้านแตกสลายขาดเลยนะโอ้ ไม่เหลืออะไรเลยฝั่งที่แบบมันจัดการด้วยกรงเล็บของมัน โอ้โอ้ยหลบออกจากทาง ของมัน โอ
เรียบร้อย้บ้านบันนี่
หมดเกลี้ยงเอาไม่อยู่จ้า โอ้
โอ้โหสุดยอดไปเลยเจ้า Mist กำแพงก็ไม่อยู่นะครับ
โอ้ใช้ก็ว่ากรงเล็บเจ้า Mist เนี่ย รุนแรงสุดไรสุดคมกริบตัดไม้กลายเป็นแบบผุยผงได้เลยน่ะ
ใช่
โอ้ โอ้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 
โอ้ยิงอ้วกแล้วกระเด็นด้วยเมื่อกี้ชายเกิลเห็นใช่ไหม
โอ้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 ยโอ้ย ใช่ฉันเห็นไม้ที่แบบตั้งอยู่คือแบบกระเด็นเยอะโอ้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 ย อ้าว
โอเคถ้างั้นเราไปดูบ้านชายเกิลกันบ้างดีกว่านะครับ
แล้วนี่ก็คือบ้านของชายเกิลที่ชายเกิลสร้างไว้เองทุกคน อันนี้ก็คือเป็นกำแพงรอบนอกแบบบ้านบันนี่เลย แต่ว่ารอบเนี้ยน่ะ เราจะอยู่ชั้นแบบว่า ชั้นสองน่ะ เพื่อที่จะแบบว่าป้องกันเจ้า Mist มาจัดการด้านล่าง เพราะฉะนั้น เราก็เลยเน้นอาศัยอยู่ข้างบนโดยให้ลุงอยู่ในบ้านเป็นเหยื่อล่อพร้อมกับคุณลุงอีกคนหนึ่งให้ลุงคุยกันสองคนจะได้ไม่เหงา โดยบ้านของชายเกิลน่ะจะสร้างจากกระจก หนา ซึ่งสามารถป้องกัน รังสีจากเจ้า Mist ได้ แล้วก็แบบว่าแต่ละห้องโอ้โอมีฮอมาสำรวจด้วยนะทุกคน เอ้ย
นี่เราเสกตำรวจออกมาด้วยเลยนะจะได้รู้ว่าเจ้า Mist จัดการได้หรือเปล่าชายเกิลพร้อมหรือยังที่จะปล่อยเจ้า Mist มา
พร้อมแล้ว
โอเคบันนี่ปล่อยเจ้า Mist มาแล้วนะ
มาเลยจ้า
วิ่งมาแล้ ว
ตอนนี้ชายเกิลจะรับบทเป็นผู้สำรวจต่อไป ทุกคนคิดว่าบ้านชายเกิลหลังนี้จะเป็นยังไงบ้างน่ะ จะเอาเจ้า Mist อยู่ไหม หรือว่าจะพังก่อนที่บ้านบันนี่จะพังนะ
แต่ว่า ฮอที่บินอยู่มันไม่ลงไปจัดการเจ้า Mist แฮะ
<laughs> มันคงแบบว่าไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแน่เลย
<laughs> ตำรวจที่อยู่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยน่ะ
เอ๋ ส่วนเจ้าหมีเอ้ยเริ่มแล้วจ้า
เรียบร้อยตำรวจนอนแล้วน่ะ
เอ้ย ไปแล้ว โอ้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  โอ้โอ้พังแล้วจ้า โอ้แต่บ้านชั้นสองชายก็ว่าชายก็โอเคอยู่นะ โอ้ตอนนี้เจ้า Mist สามารถจัดการชั้นล่างไปได้แล้วนี่ดีนะที่ชายก็คิดสร้างบ้านสองชั้น โอ้โอ้แต่ว่า โดดมาได้แฮะ เมื่อตะกี้ไม่เห็นกระโดดเลยนะ เอ้า เฮ้ย ไม่เหลือแล้วสักคนเดียวที่อยู่ในบ้านเนี่ยว่าแบบว่าเจ้า Mist ก็คือกระโดดขึ้นกำแพงเพื่อมาจัดการบ้านชั้นสองของชายเกิล ไม่เหลือเลยอุตส่าห์คิดว่าสร้างสองชั้นแล้วจะรอดแท้ๆเชียว เฮ้ย ความจริงแล้วเจ้า Mist ทำอะไรได้มากกว่าที่ชายเกิลคิดนั้นเนี่ย เอ้ยยังไม่หยุดพ่นพังขนาดนี้แล้วน่ะ นี่ทุกคนเป็นยังไงบ้างกับบ้านของชายเกิล <laughs> ชั้นสองก็เอาไม่อยู่โอ้พอลงมาแล้ว
<laughs> ลงมาแล้วระเบิดแล้วด้วย
เจะมีพยายามวิ่งไล่ฮอน่ะเหมือนแมววิ่งไล่ของเล่นเลยแฮะ
สวัสดีครับ ส่วนหลังนี้เป็นของบันนี่เอง นี่เลย ตอนนี้บันนี่ใส่แก้วครอบนะครับ ระมัดระวังอย่างสูงเลย แล้วก็ตัวไม้เนี่ยก็ทำจากไม้สักอย่างดีเลย แก้วนี้กันกระสุนได้ด้วย เดี๋ยวบันนี่ทดสอบให้ดู นี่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 ไม่เป็นไรนะครับ ลูกแรกนะครับ ต่อไปก็นี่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 รวมถึงอันนี้ด้วยเห็นไหมครับ ป้องกันได้ทุกอย่างเลยนะ ไม่ต้องกังวลเลย บ้านนี่ต้องมี3ชั้น เพราะว่าเมื่อกี้ของชายเกิลเนี่ย ชั้นที่2นี่ยังพังเลยนะครับ ชั้นแรกเนี่ยเราเป็นชั้นแบบหลอกๆ ไม่ให้สัตว์ประหลาดเนี่ย ทำลายชั้นที่3 เพราะสัตว์ประหลาดก็จะคิดว่าคนอยู่ชั้นแรกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นมาส่วนชั้นที่2เนี่ยเป็นอิฐเป็นปูน นี่นี่นี่เคาะเคาะเคาะเป็นเหล็กไม่เห็นเป็นไรเลยเห็นไหมครับทุกคน นี่มันนี่ลอยโชว์เลยเห็นไหม นี่ส่วนชั้นที่3เนี่ยก็จะเป็นพื้นไม้เหมือนเดิมนะครับ เข้าคอนเซปต์ไม้สักสวยเหมือนเดิม นี่ตอนนี้เราเสกทั้งลุงทั้งด็อกเตอร์ไว้ในบ้านเลยนะครับ ส่วน ตัวที่เป็นพระเอกของเราก็คือด็อกเตอร์อยู่ในตู้แก้วไปเลย ป้องกันภัย ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่าบ้านหลังนี้ทนได้หรือเปล่า วันนี้ก็จะเสกเจ้าสัตว์ประหลาดเจ้า Mist ออกมาเลย พร้อมนะครับ
ตอนนี้เจ้า Mist ยังงงอยู่
Mist จะทำอะไร
พอมีบ้านโอ้เฮ้ย คิดถูกมากที่สร้าง3ชั้นนะบันนี่ โอ้เจ้า Mist พยายามทำลายชั้นล่างก่อน แต่ครั้งที่แล้วมันสามารถกระโดดขึ้นไปชั้น2ของฉันได้เพราะมันมีกำแพงน่ะ มันก็เลยปีนขึ้นกำแพงเพื่อกระโดดขึ้นไปชั้น2ไปจัดการ
โอ้
เอ้า แต่รอบนี้
ลุงกระเด็นไปแล้ว
ล่วงหนึ่ง แต่ตอนนี้ โอ้มันกระโดดขึ้นหลังคาบ้านแฮะโอ้กระโดดขึ้นหลังคาบ้านเพื่อไปจัดการชั้น2โอ้โอ้
โอ้ลุงไม่อยู่แล้ว2ตัวเลย
โอ้ มันยังมีฐานหลังคาบ้านให้มันขึ้นไปได้อยู่แฮะเอากระโดดต่อชั้น3ถึงจุดสูงสุดของบ้าน โอ้โห
เรียบร้อยด็อกเตอร์โดนจัดการ <laughs>
พ่นปุ๊บร่วงปั๊บแฮะไม่ว่าจะบ้านกี่ชั้น เจ้า Mist ก็กระโดดขึ้นไปได้ เอ
แสดงว่ามันฉลาดมากเลยนะเนี่ยมันใช้หัวในการทำลายบ้านนะครับทุกคนมันไม่ใช่ใช้แค่กำลังนะบันนี่คิดว่าเจ้า Mist ตัวนี้ฉลาดที่สุดเลยทุกคนคิดเหมือนบันนี่หรือเปล่านะถ้าคิดเหมือนกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะบันนี่จะได้รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกัน
เอ๊ะโอเคเลย แล้วตอนนี้เจ้า Mist ก็คือแบบว่า ครองบ้านเราได้เรียบร้อยแล้ว
เอ้ยใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บาย